พี่น้อง เห็ดอร่อย เห็ดแซ่บ จะดอกอ่อนดอกแก่ก็อร่อยหมดนะ ดู อึด เห็ดโคน ก็คือเห็ดปวกบ้านเฮานั่นแหละ ดูสิ นี่ ถอนขึ้นมาก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย คือเห็ดปวกบ้านเราเลย เห็นไหม ไป หาเก็บต่อ แต่พอมันบานมันก็ นู่น ดอกบานมันพี่น้อง อุ้ย เห็ดโคนใหญ่บ้านเฮา <laughs> หรือ แล้วแต่จะเรียกเด้อ เนี่ย แม่ป้าเพิ่นพานางเรียกเห็ดตงฝนพะนะ แต่ก็ดูเห็ดโคนเหมือนเห็ดโคนบ้านเรานะ รากก็ยาวๆเหมือนกันเนี่ยค่ะ เห็ดปวกบ้านเฮาอะ เห็ดโคนบ้านเรา ดูค่ะ อืด ดู ดู <laughs> นางก็ถอนมาทั้งรากนั่นแหละ นางไม่เอาไปหรอกรากมัน ถอนให้ดูเฉยๆ ถอนให้ดูเฉยๆ โอ้ย แต่ดอกฮาวกระด้งนี่ แซ่บอร่อยด้วย เห็ดขอนสวนอีกหน่อยก็พันธุ์สายน้ำผึ้งจะออกช้ากว่า อีพันธุ์ที่ไม่น่ากินน่ะออกไวกว่า แต่แกงก็อร่อยอยู่นะ รสชาติก็แซ่บอยู่ ดู ดู นี่ยังมาเหยียบเห็ดโคนค่อยหักหมดเนี่ย ดู กวาง กวางมันมาเหยียบ บอกเลยว่าเห็ดน่ะเยอะมาก ดู โอ้ย เห็ดหนวด เห็ดหนวดบ้านเฮาอะ เห็ดหนวด เห็ดหนวดนะคะ เนี่ยค่ะ ดู มีทุกเห็ดพี่น้อง กินเห็ดอะไร เอ้ย นี่ดอกเล็ก ดอกน้อย อันนี้เห็ดปวกพันธุ์สีขาว มันยังมีไม่เยอะ ปล่อยไว้ให้มันขยายพันธุ์จ้ะ อันนี้เห็ดรังผึ้งนะคะ มีทั้งอ่อนทั้งแก่ เยอะมากเลยแหละ เต็มสนามอยู่เนี่ย แต่เก็บกินจนแบบไม่หวาดไม่ไหวแล้ว เก็บสารพัดเห็ดเลยเรา นี่ค่ะ โอ้ย ดอกใหญ่ดอกงามมากพี่น้อง ดู แข็งปักเลย เอ้ย เอาดอกเดียวก็เหลือเฟือแล้ว เอาไปแกงรวมมิตรจ้ะ แกงใส่ฟักทองอร่อยอร่อย เหลือหม้อแล้ว เดี๋ยวไปเอาเห็ดปวกแถวบ้านอีกค่ะ ไป มาดูค่ะ อันนี้เห็ดปวกหวานค่ะ กำลังโผล่ดินขึ้นมาค่ะ อันนี้กรอบอร่อย นางก็เก็บให้ดูประจำแล้วเนาะ เอาไปรวมมิตร อันนี้โดนอีกวาง ยังไม่โผล่เลย โดนอีกวางเหยียบแล้วเนี่ย โอ้ย มันอยู่ในดินเนี่ย นี่ค่ะ ดอกมันขดเลย กรอบหวานอร่อยนะ เนี่ย จะให้ดูว่าเห็ดปวกอ่ะ มันเยอะ เยอะทุกที่เลย แต่นางไม่เก็บแถวนี้นะ นางจะไปเอาที่โน่น อ่อนหอม นางยังไม่ถอน ถอนแล้วขี้เกียจล้างดิน เน้นแค่ที่ดอกมันนี้ก็เยอะแล้วดิน ไม่เก็บที่นี่ เดี๋ยวไปเก็บที่สนามหญ้าโน่น อันนี้คือเห็ดแครอทนะคะ อันนี้คือเห็ดปะการังนะคะ เห็ดปะการัง นี่เห็ดแครอท เห็ดแครอทพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูนี่ค่ะ มันขึ้นมาหลายวันแล้ว หนอนกินแล้วเนี่ย เห็นไหม เนี่ย หนอนเข้าแล้ว เห็ดแครอทนะคะ นางก็ปล่อยให้มันเป็นเชื้ออยู่นี่แหละทุกปี นี่ค่ะ เห็ดแครอท ให้มันขยายพันธุ์เยอะๆ มันยังไม่เยอะ นี่ค่ะ ให้มันขยายพันธุ์เยอะๆ เพราะว่ามันยังไม่เยอะ มันเพิ่งขึ้นได้ ปีแรกก็ดอกหนึ่ง <laughs> สอง ปีนี้เข้ามาสองดอกอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้มันเยอะๆก่อน ส่วนเห็ดขอนสนนะ เห็ดขอนสนพันธุ์เนี้ยมันมากับขอนสนเองนะคะ อันนี้รสชาติไม่อร่อย <laughs> ต้องแกงให้อร่อยๆ ต้องขอนสนน้ำผึ้งถึงจะอร่อย อันนี้ในหนังสือที่นี่ให้แค่หนึ่งช้อน ก็คือประกันความอร่อยแค่หนึ่งช้อน นี่ค่ะ อันนี้คือเห็ดแชมปิญองนะคะ เห็ดแชมปิญองขาว สายพันธุ์นี้อร่อย ขึ้นทุกปี ดูเห็ดปวกพี่น้อง เต็มสนามอยู่ โอ้ยหัก เปาะหักง่าย อ่อน เห็ดอันเนี้ย อ่อนแล้วหอม หอมมาก มันชอบขึ้นกับ ดินที่มีปลวกเหมือนเห็ดปลวกบ้านเรา เนี่ยเห็นไหม จะขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ย หมกหอมหอมแกงก็หอมอร่อย เยอะนน เต็มอยู่ เดี๋ยวจะไปเก็บที่โน่น โน่นเยอะกว่าเยอะ ดอกใหญ่ด้วย มา แกงเห็ดผึ้งน้ำนมดีกว่า ผึ้งน้ำนม